การแสดงชุดที่ สิบเก้า ฟ้อนกองตุ้ม ฟ้อนกองตุ้ม เป็นการฟ้อนที่เก่าแก่โบราณของชาวอีสาน ไม่ปรากฏช่วงปีพุทธศักราชที่แน่ชัด เดิมในอดีตนิยมผู้ชายฟ้อนทั้งหมด เป็นการฟ้อนประกอบกองตุ้ม ใช้ประกอบในการแห่ขบวนบั้งไฟ โดยใช้เครื่องประกอบดนตรีกองตุ้มและพังฮาด กองตุ้มซึ่งเป็นกองโบราณที่มีสถานะตัวกองสั้นกว่ากลองปกติ มีการใช้บ่าแบกคานหาม มีเสียงดังตุ้มตุ้ม จึงเรียกกองตุ้ม การแสดงฟ้อนกองตุ้มของวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด ได้ดัดแปลงกลองตุ้มแบบโบราณในการแห่ขบวน นำมาผสมผสานรูปแบบการแสดงบนเวที การฟ้อนแบบโบราณ ซึ่งจะมีผู้ชายเท่านั้น ปัจจุบันมีรูปแบบทั้งการฟ้อนที่เป็นผู้ชายล้วน และการฟ้อนที่เป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ในรูปแบบการแสดงในเวที ให้เกิดองค์ประกอบที่สมบูรณ์มากขึ้น ผู้ถ่ายทอดกระบวนท่า อาจารย์ดอกเตอร์ชัยนรงค์ต้นสุข อาจารย์ที่ปรึกษาหลัก อาจารย์ดอกเตอร์สุภกรฉลองภาค อาจารย์ที่ปรึกษาร่วม อาจารย์ดอกเตอร์นฤบดินทร์สาลีพันธ์ แสดงโดย นายวุฒินันท์ชินฮาต